อะตอมสัมพันธภาพ ปลงผมบวชอุทิศส่วนบุญให้เพื่อนรักแตงโมภัทรธิดา ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการปลงผมอะตอมสัมพันธภาพ บวชให้แตงโม โดยในการบวชครั้งนี้ถือว่าเป็นการบวชครั้งที่สองหลังจากรอดชีวิตจากอุบัติเหตุ ด้านคุณแนนแฟนสาวอะตอมได้เผยกับทีมข่าวว่า การบวชครั้งนี้อะตอมตั้งใจบวชให้เจ้ากรรมนายเวรและอุทิศบุญกุศลให้กับแตงโมนิดาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนกำหนดการปลงผมนาควันที่ สิบเก้า มีนาคมเวลา สิบห้า นาฬิกา พิธีอุปสมบทวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลา สิบหก นาฬิกา ณ วัดทองเนียม ซึ่งงานบวชในครั้งนี้มีเหล่าคนบันเทิงเป็นเจ้าภาพร่วม อาทิ ก้องปิยะ ส้มณัชพร ท็อปดารณีนุช และเพื่อนสนิทของอะตอม และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอะตอมได้โพสต์ไว้ก่อนบวชด้วยว่า ผมขออภัยทุกท่านด้วยครับ ที่บอกจะโพสต์เมื่อวานเป็นโพสต์สุดท้ายของผมก่อนบวช แต่ผมตั้งใจอยากจะพิมพ์ขอบคุณพ่อตาสุดที่รักและเคารพของผมครับ ขอพิมพ์โพสต์นี้เป็นโพสต์สุดท้ายก่อนบวชอีกโพสต์หนึ่งนะครับ ผมจะได้จับโทรศัพท์อีกทีหลังวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยครับ เพราะพรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกา ผมต้องเข้าไปอยู่ที่วัดแล้วครับ มันเป็นกฎของทางวัดที่ผมบวชครับ ผมต้องบอกทุกท่านว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปเพราะผู้ชายท่านนี้ครับป้าคือพ่อของคุณแนน แนน เอ็ม เค แฟนผมครับ แม้ว่าผมจะสูญเสียคุณพ่อไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมไม่มีพ่อเลยครับ อย่างที่ท่านที่สนิทกับผมจะรู้ว่าในอดีตผมใจร้อนมากแค่ไหน แต่ป้าคุณแนนนี่แหละครับที่ทำให้ผมใจเย็นขึ้นมากครับ ป้าคุณแนนไม่เคยได้สอนผมเลยครับว่าให้เย็น แต่ป้าคุณแนนมักเป็นตัวอย่างของความใจเย็น ป้าเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผมในทุกๆเรื่อง ป้าจะคอยสอนให้ผมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ ความใจเย็นและความอบอ้อมอารีของแกทำให้มีแต่คนที่รู้จักแก มีแต่รักแกทั้งสิ้น รวมถึงตัวผมด้วย สุดท้ายนี้ผมอยากขอบพระคุณคุณพ่อประเสริฐพ่อตาผม ที่ผมเคารพรักให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้ความสุขผู้อื่นเยอะแล้ว อย่าลืมหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะครับป๊า รักป๊าเสมอครับ